ที่บ้านผ่านรุ่น ชอบ อืม
แต่นะอ้อยก็อยู่ตรงนี้เขายังไม่ออกมา
โอ้โห
เดี๋ยวคนก็ออก
อากาศนี่แหละ
ฐานบกไปเหรอ
ทหารอากาศไม่เคย ปีแรกสอบทหารอากาศ ปีแรกสอบทหารบก
เอ้า ปีแรกอะไรมาสอบ
เฉยๆแค่เนี้ย
ไม่ใช่ของจริง
ไม่ใช่เขาวิ่งอย่างงี้
ไม่ติดล้ออีก
เขาก็ฝากป้ากันไว้ เอยไม่ฝากแล้วเอยหักห้ามยืมพี่เอ็มเล่นนะ ถ้าของเอยหัก ห้ามยืมคนอื่นเล่น
ใส่หมวกแล้วก็ดีนะเว้ยเดี๋ยวก็เป็นช็อกหายเลย ยังไม่หมดเลย
ระหว่างเมื่อกี้ครับชี้มาดูคนหิวน้ำนะครับทานน้ำได้ท่าใช้บริการนะครับ อ่านะครับ
เราแจกกันไม่เลิกเลยค่ะวันนี้นะคะ
สักครู่จะมีที่ผมมาแสดงโชว์นะครับ วันนี้พี่เจนนี่ไปเกาะอยู่ตรงหัวรันเวย์เลยฮะรอดูผมว่า
ต้องคุณน้องคุณหนูสังเกตดีๆสองเครื่องนะครับ จะติดถังน้ำมันเนี่ยต่างกันนะครับ เครื่องหน้าเนี่ยจะมีใต้ลำตัวเนี่ยแค่ถังเดียว แต่เครื่องหลังเนี่ยถ้ามองดีๆแล้วจะเห็นสองถังเล็กๆนะครับเขาเรียกว่า centerline tank นะครับหรือ wing tank นะครับเป็นถังน้ำมันสำรอง ถ้าไม่ติดถังน้ำมันสำรองเนี่ยคาดว่าจะไปโชว์หลายๆที่ไม่ได้นะครับซึ่งที่ดอนเมืองเนี่ยน่าจะเป็นที่แรกนะครับซึ่งหลังจากนี้พี่เขาก็จะไปโชว์ที่อื่นต่อนะครับจึงต้องมีถังน้ำมันสำรองเครื่องแรกเห็นไหมครับถังน้ำมันครับถังน้ำมันครับ โอ้โหครับ ระเบิดก็ลงไปแล้วนะครับคาดว่าข้าศึกที่อยู่ข้างล่างนะครับยังไม่สะทกสะท้านก็เลยต้องเครื่องที่สองโจมตีอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้ การบินแบบนี้เขาเรียกว่าบินอะไรครับพี่ตั้มครับ
Box pattern ป่ะครับ
Box pattern นะครับก็คือ
หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่เลยทีเดียวเชียว Box pattern นะครับเป็นการบินขั้นพื้นฐาน basic ของการใช้อาวุธครับ ใช่นักบินรบทุกคนเนี่ยต้องฝึกท่านี้ก่อนก่อนที่จะไปทำการรบจริงๆเนี่ยต้องฝึกเอาให้แม่นเลย นี่แหละครับใช้อาวุธ คือว่าข้างบนเครื่องเนี่ยนะครับจะมีอยู่ศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นตัวเลขสีเขียวๆมองผ่านกระจก canopy ไป นะครับ เพื่อความสูงได้นะครับความเร็วได้เครื่องซิ่งเรียบร้อยศูนย์หนึ่งเนี่ยตรงกับตรงกับเป้าเป้าที่เราต้องการจะทำลายนะครับ เราก็ทำการซิ่งเล่นกดนะครับกดระเบิดระเบิดก็จะลงนะครับพอระเบิดลง นักบินก็ต้องดึงเครื่องนะครับ นักบินไม่ขึ้นเนี่ยหลังจากระเบิดระเบิดเสร็จแล้วเนี่ยจะโดนสะเก็ดระเบิดของตัวเองนะครับมันลอยสูงมากนะครับ
ระเบิดเนี่ย เครื่องบินลำลำลำเมื่อกี้นะครับ
ครับ
บรรทุกระเบิดได้ได้เยอะไหมครับ
ได้เยอะครับ เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับน้องๆหนูๆที่ลองดูนะครับเครื่องที่จอดโชว์อยู่ที่พื้นเนี่ยใต้ใต้ปีกบริเวณปีกนะครับจะมีตำแหน่งให้ติดระเบิดหลาย station หลายตำแหน่งมาก นะครับประมาณ ห้าตำแหน่งนะครับส่วนปลายปีกอีกสองตำแหน่งนะครับ อ่าไม่ได้ครับเก้าตำแหน่งนะครับทั้งหมดนะครับปลายปีกเนี่ยจะเป็นการติดจรวดอาวุธสู่อากาศนะครับสองตำแหน่ง
อากาศสู่อากาศนะครับ
ครับผม
แล้วระเบิดเนี่ย
ครับ flyby ให้น้องๆดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
นะครับดูกันชัดๆใกล้ๆนะครับ มี มีการทักทายทักทายเล็กน้อยนะครับมีการโคลงปีกเพื่อ
เอ็นนี่ไหมนั่นเหรอ พอเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
อืม
คอยดูลูก
ไอ้ขยับเข้าไปใกล้ๆดิลูกไปดูใกล้ๆตรงนั้น จะได้มอง ไปแล้ว โอ้โบกมือได้แม่โบกมือแล้ว bye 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 อันนี้ไทย พี บี เอส นี่กล้องไทย พี บี เอส นี่ไงกล้องตรงนี้ของ
รู้ว่าแม่ร่มมาบัง
ก็มันก็บังเขาไงเขาก็
นี่ไงบัง
ก็คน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 ที่เขาร่วมมาเขากลางไม่กี่คนหรอก